กับรายการฟุกไฟเออร์นะครับผม
ผู้ไฟเอาตีนะ
ตอนนี้ครับ
รายการผู้ไฟ
อยู่กับสองคนพี่น้องครับไปตีกันเลยครับ
ไฟเอายาวอ่อน
ตอนนี้ครับมันได้ยา
แล้วคุณก็ไม่ต้องมาอยู่
ครัวอะไรสักคนดูอะ
พวกไฟเยอร์เลย
ครัวเฮียอะไรคนสัตว์
เอ้ยถ้าตำรวจดูนะ
ก็ด่าไปเลย
บอกบอกเลยนะผม เออ ที่เขาบ้าน
คนชมคุณตีน
บ้านที่เขาอยู่นะครับผม อยู่ซอยบ้านคุณแม่ปากน้ำนะครับ อยู่ ข้างในสุดเดี๋ยวถ้าเกิด มาที่บ้านผมได้ครับ
อยู่หมู่แปดครับอยู่หมู่แปด
เริ่มหมู่แปดครับ
หมูแปดหมูแปดครับหมู
หมู่แปด จะมาหาผมได้ครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับเดี๋ยวผมพาไป
หมู่แปด หมู่แปดอยู่บ้านที่สี่ศูนย์หนึ่งทับหนึ่งสองสามนะครับ
วันนี้ครับวันนี้
ครัวอะไรคน
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพาไปครับเขาด่าท่านผู้ชมอยู่ครับ
ครัว
บ้านอยู่บ้านอยู่ที่ศูนย์
ทำตอนนี้ ศูนย์ ศูนย์สองหนึ่งแม่สัตว์
ตีกันอีกแล้ว ตีกันครั้งที่สามแล้วนะครับตอนนี้
บ้านอยู่เลขที่สี่ศูนย์หนึ่งทับหนึ่ง
โอเคบอกท่านผู้ชมได้ครับมาที่ บ้านผมจะมี เป็นเสาดอกไม้แบบนี้แล้วมีท็อปแบบ
บ้านอยู่ที่สี่ศูนย์หนึ่งทับหนึ่ง
เจอไม่ก็คนก็มาที่ร้านค้าหลังนี้ครับ ผมพาไป ร้านค้าร้านนี้ครับที่มีเสาเนี่ย แล้วก็มีงานอะ มาได้เลยครับ
มาได้แล้วครับในงานครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปหาบ้านคนที่ดาวท่านผู้ชมมาคุยครับ เดี๋ยวผมพาไปหา
พาไปเลยอะ
ไม่มี เดี๋ยวผมพา ถ้าเขามากันห้าสิบคนคุณจะทำยังไงครับ โอเคครับ ไม่มีอะไรมาก โอเค มีกันอยู่สองคนพี่น้องที่ทะเลาะกันทั้งวัน นะ นะทีนะ นะ ทะเลาะกันทั้งวัน นะครับ
ไปบ้านแล้ว
อ๋อ
พูดหาบ้านนะ
อ่ามีคนหนึ่งบอกกับบ้าน ทีมพี่ พี่ทำน้องไปว่า
พี่กวนตีน
ฟังไว้เลยครับพี่ทำน้องไปว่า
พี่คนตีน ฮะ พี่ทำน้อง
พี่ทำน้องไปว่าอะไรทีมพี่ทำน้องไปว่าอะไร
ตก
พี่ทำน้อง โปรดติดตาม ตอนต่อไป ที่พี่น้องเขาตีกัน ไม่รู้ผมจะได้จ่ายต่อหรือเปล่า แต่ตอนนี้ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ